หลังจากที่ไม่ลงคลิปมานานก็ ลงคลิปสักหน่อยเนาะคือครับผม โอเค มา <coughs> ขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปมานานด้วยครับผม โอเค
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เดี๋ยวห้องนี้กันดีกว่า ก็ สอบทอง ขึ้น
A robot mouse is on site.
ไปนะทองคำขาวเนาะ ครับผม โอเค ก็พูดกับคันนะก็ขออภัยด้วยครับโอเค เดี๋ยวเก็บน้ำยานี่ก่อน หวัดดีเรียบร้อยแจก EP ฟรี เราเพื่อน เดี๋ยวไปตรงนี้ฝ่า เห็นน้ำยาต้องขนอยู่นะจ๊ะ โอเค ก็ช่วงนี้ก็ผมจะเล่นแบบสบายๆนะครับผม แต่ไม่ทำตามกฎระเบียบอะไรทั้งนั้น โอเค แบบสบายๆแบบ เล่นตัวไหนก็เล่นน่ะ <laughs> โอเคครับ โอเคแล้วน้ำยาส้ม โอเคครับ โอเค
A mouse is on site.
คลิปลงไปไม่รู้ว่า ยังไงอะ คลิปลงนะผมน่าจะลง วัน พฤหัสเนาะ
The mice have picked up some cheese.
ก็ ไม่รู้ว่ามีการอัปเดตอะไรมาครับ ก็คลิปรีวิวกิจกรรมน่าจะ ไม่ได้ลง
The mice have picked up some cheese.
เพราะว่า ง่ายๆ ไม่ว่างจบ โอเค เรียบร้อยลงไปแล้ว น้องเบคอน โอเคครับ เดี๋ยวมาห้องนี้เพราะว่า ห้องนี้โซนง่ายนะครับ โอเค ถ้าช่วงนี้เสียงแปลกๆ หน่อยก็ขออภัย
They pushed through a wedge of cheese.
ด้วยครับเพราะว่า ผมก็แบบไม่ได้อัดแบบเวลาเดิมเนาะโอเคครับ
A mouse has been rescued.
แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ผมลงทุกวันนะเสาร์อาทิตย์ผมลงทุกวันอยู่แล้วไม่ต้องห่วง โอเค
The mice have picked up some cheese.
เดี๋ยวพูดตรงนี้ไปฝ่า ที่เดิมนั่นแหละ <laughs> โอ้ย ก็แบบมึนๆนะครับ เอ้า ก็แม่ข่าวก็ในชนะการดนตรีมา เหมือนเดิม <laughs> โอ เคครับผม
A mouse has been rescued.
แมวขาวก็เป็นตัวที่ผมก็ไม่ได้ขนาดมากขนาดนั้นนะครับ โอเค โอเค หืม หืมเรียบร้อยลงไปน็อกรัวน็อกรัวบอกเลยอ่ะ
The mice have picked up some cheese.
<laughs> โอเค ดู เรียบร้อยล้มอีกคนล้มอีกคน ล้มไปอีกคนนะครับ โอเค
A mouse has been rescued.
เอ้าตีไม่ทัน ไม่เป็นไรฉีดน้ำหอมรอก่อน เดี๋ยวเอาตัวสลัดก่อนก็ได้ครับไม่ต้องห่วง เดี๋ยวทัฟฟี่ทวินเดี๋ยวค่อยนี่ก่อน
A mouse has been eliminated.
โอเค คือผมต้องการคนบินอย่างน้อย1คน นะครับ เดี๋ยวเทน้ำหอมไปก่อน ระเบิด ตุ้ม ผมไม่ทัน ก็ล้มอยู่ดี แถมตัวระเบิดตัวเองไปด้วยนะ โอเคครับ ยกหมวกมาได้แล้วน่ะ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
A mouse has been rescued.
โอเค เอ้าเอาน้ำแข็ง จุบไปเรียบร้อยลงไปต่อ
A mouse has been rescued.
น็อกรัวน็อกรัว นะครับโอเค เดี๋ยวพวกเก้าอี้ไปน่าบินแล้วล่ะ
A mouse has been rescued.
อ้าว ยังไม่บิน อึดตัง <laughs> ก็ผมก็ไม่ได้ใช้การเล่นเก้าอี้มาเลยไง ก็ ช้าหน่อยเดี๋ยวดื่มน้ำยาลงไปก่อน โอเค เดี๋ยวนี่เก็บไม้ดีหนึ่งก่อน บัดดี้เพื่อน <laughs> โอเค โอเคครับ ก็ มีคนบอกว่า FC ก็ พิมพ์มาได้นะผมไม่ได้ว่าอะไรหรอก <laughs> ดักนี้ก่อน ก็สามารถ พิมพ์
They pushed through blue wedges of cheese.
อะไรผมก็ได้นะ แล้วแต่ โอเคครับ มา ส่งไป โอเค ท่านแหละ
A mouse has been eliminated.
เห็นอยู่เห็นอยู่ โอ้โห หายไปตัวไปแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเก็บน้ำยาก่อนโอ้
They've pushed through 4 blocks of cheese.
น้ำยาล่องหน กับน้ำยาจีแรง เอาคู่กันดีมาก โอเคครับ เดี๋ยวดื่มนี่ไปก่อน โอเค เดี๋ยวนี้ก่อนนี่สปีด นะครับ โอเค นี่สีน้ำหอมต่อ999ไปแล้วอะ โอเคครับ เรียบร้อย ว่าแล้วเชียว ถ้าไม่มีของใส่ใจก็เป็นอย่างนี้แหละครับโอเค ก็ ช่วงนี้ผมก็เรียนอยู่เนาะ แล้วก็มีงานอยู่ก็ อาจจะไม่ค่อยลงคลิปนะไอ้วัน จันทร์ศุกร์เนี่ย อาจจะไม่ลงนะโอเคเนาะ <laughs> หรืออาจจะไม่ได้ลงเลยแหละจันทร์ศุกร์เนี่ย แต่ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ผม
A mouse has been eliminated.
ลงทุกวันนะ โอเคครับผมก็ขอบคุณที่รับชมตอนนี้ครับผม ก็ บ๊ายบายครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรดี โอเคขึ้นแรงแล้วครับ โอเคครับ